มีตายตะน้ำหลายก็บ่ไหวแล้วควรนะ
อืม
จะหาย เออนั่นละจะกดเลยเออ
เออ เออ กดลงหลายๆเฮ้ย
กดนั่นละ
กดลงเยอะๆเออ
กดลงไปหาเจ้าเออ
มันปาด ปาดมันจวดลงไปเลย
เออ มันถึงแล้วนั่นละ
เออ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้ามันยังปล่อยช่วงนี้นะกระเด็นปุ๊บมันก็ย้อนข้างในเลย เออกดให้มันไหลอ้วดลงไปเลย ปลายตัวโปะหินนั่นกระยางมันนะเพราะมันเป็นล็อกลัดอยู่แล้ว
เอาแต่ว่าปูนไปแต่งอะดอกก็นะ
เออบ่เป็นหยัง
ปูน ให้แต่งปูนแต่ง
ผมถอยไปมุมนู่นอีกกดลงเยอะๆมุมขวา มุมซ้ายเธอเนี่ย ฮู้ปลาย ปลายตัวลอยกดลงไปตรง ขึ้นมากดอีกก็ได้ เออ ตรงนั้นน่ะ งัดออกก้อนมันใหญ่
มันสำคัญหินใหญ่อันนี้ละมันน้อย
เออ กดลงเยอะๆ ตรงปลายมุมนะกดลงเลย
เอาอีกเออ ใหญ่เลยเนาะ
แม่
คือวันนี้นี่ละ
ตัดไปอีกหน่อยหนึ่ง เออนะกด
เออออกมาแล้วทำให้
ออกไปเลยตรงนั้นนะ เพราะว่าหัวโปกมันตรงนั้นเท่า
เริ่มอย่าให้น้ำค้างบนนาเกียงเด้อ
เออ
เอาใส่ อย่าให้น้ำค้างบนนาเกียงเจ้าบน กวาดนะ
แมน หัวโปกมันไม่ต้องใส่ก็ได้กวาดลงมาเลยนะอืม
เออระวังเออนี่เจ้าลงไปข้างเสานี่ละ
เออ
เออ เออลงไปหาตีนเจ้าเลยเดี๋ยวกดลงไปหาตีนเจ้าจังเฮ้ย
เออกดลงไปหา ของละเออนั่นแหละ
นี่ละ มันสิพอดีเลยละบัดนี้จวดไปพูด
แม่น ถ้าเธอจะโอบก็โอบริมนะริมสุดท้ายเลยนะตรงแจผนังนะเออใช่ ริมนะโอบมันเป็นตัดน็อตมาเออ โอบให้มันเนิบเนิบลงไปเลย เออ
เนี่ยเนี่ยมันก็บกคักแล้วเว้ย
<laughs> เออเออ
มันจะไป
ก้มเอาขึ้นมาตรงกลางอีกระหว่างขาเธอนะ ตดปดอยู่เออนะ ถอยลงหัวเข่าเออเออนั่นแหละ กดปลายมันลงเลยเออเออนะ
ไปกินมื้อละเทื่อบ่
สอง อันนี้กระบะที่สามแล้วนะคะ สองสามตามมาติดๆนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วอันนี้เทให้อิงอิงอ่องอ่องกงหมานะคะทำคอกหมานะคะตัวนี้ ทำคอกหมาให้อิงอ่องอ่องเทพื้นยกระดับขึ้นนิดหน่อยนะคะ ฝนตกมามันชื้น แฉะ
ตรงนี้เลยก่อนเออ
กำลังฝัดหน้าปูนนะคะ แต่แต่ตัวนี้นะพี่ว่านะ ถ้ามันใกล้มาแล้วเอาตัวนี้เข้าไปเลย ไม่ต้องเอาตัวนั้น
อะไร
เอาผนังมันนี่เข้าไปจึ้งใส่เลย จะได้รู้ว่ามันระดับไหน
อันนี้ปะ
แมน ให้ให้มันล้นมาก่อน มันจะได้ชัวร์ไปเลย ไม่ต้องเอาตัวนั้น เราเอาเข้านี้ก็ได้อยู่ มันไม่เยอะ ปูนนะ เราหิ้วเข้านี้ได้ โอ้ยเนาะหัวแข็งแถบเนาะอันนั้น <laughs> ต่ำเอาต่ำเอาคนต่ำรถนะเห็นว่า อืม
เป็นยังไง บ่เหลือแต่หินอีกน้อยนึงบ่ หินอยู่บ่ หรือก็เอาน้ำมาเอามาตัวละ
อีกสักหน่อย ไง
<laughs> หาบ่เห็นเลย
พวก หาพวก นายช่างซาเซอร์
โอ้ยอันนี้ดีเด้อ
อืม ทานนั่ง นี่เราก็วันนี้ก็ให้ช่างมาติดจานดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมน้อย ใช้สำหรับทีวีของเราเครื่องเดียวในห้องนอนเนาะ ติดจานดาวเทียมก็เสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็มา งานตัดต้นไม้อันนี้ก็ แปลนไปต่อยแล้วนะคะ แปลนนะคะ เดี๋ยวเหลือแต่ ตัดออกหรือเปล่าแถวนี้ เดี๋ยวไปซื้อยาฆ่าหญ้ามาใส่มัน
ยาฆ่าหญ้ามาตรงนี้นี่มันเข่าเต็มส่งหมดแล้วนี่
เหรอ
โอ้ยอย่ามาหายามองไม่เนี่ย
บ่
ตาย
เหรอ ตายแล้วฉัน
มาตรงนี้ เข้าห้องเครื่องนั้น
เข้าห้องเครื่อง
โอ้ย
เทปูน ยกระดับให้กรงหมาก็เริ่มจะเสร็จนะใบต้นสำสาไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรใบเพกาหรือเปล่าใช่ไหม
จามจุลี
จามจุลีโอ จามจุลีเนาะสงสัยพูดผิด
ต้นกล้ามปู
ฮะ
ต้นกล้ามปู
เหรอจามจุลีหรือก้ามปูนะคะมันหล่นลงชายคาลงรถเนาะ
บ้านเรากับต้นตะเวน
บ้านอีสานข่อยเอิ้นว่าต้นตะเวนเนาะอันนี้ก็ให้นายช่างขึ้นไปกวดให้เนาะปีละครั้งค่ะ ช่างกลุ่มนี้คือน้องชายนะคะน้องชายคนที่ฮักแพงแบ่งปันเนาะมีงานหนักๆอะไรก็เขามาดูแลให้เนาะ
มันบริษัทหลาย
กำลังแต่งเป็นรูปเป็นร่างนะคะ อันนี้เงินเห็ดเฮือนเห็ดซ่านตรงนี้ค่ะมาปูอีกแล้วนะเฮ้ยกระเบื้องมาเปะเลย น้ำไหลมันก็จะได้ไหลออกไปเลยเพราะว่าฝนตกมัน ชื้นหมามันก็ไม่อยากลงกรง
มาก
เนี่ยคะกำลัง ฉีดยาจะโดนต้นบักหุ่งฉันนะ
<laughs> ส่วนโอ้ต้นมะฮุงไม่เป็นไรมันหรอกฆ่าหญ้าไม่ได้ฆ่าต้นมะฮุง
เดี๋ยว นี่นะคะหลังบ้านเนาะมันรก ก็เลยให้นายช่างน้องชายนี่แหละ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้เนาะ อันนั้นลงเยอะๆหรือยังต้นเง่ามัน
โอ้ยยาทำมันเลยล่ะ
เหรอ
ยาเลยล่ะ เตะหัวยาเลยไม่ได้ไปต้มน้ำ
อืม ฉีดฉีดเพราะว่ามันเวลาฝนตกมันจะเป็นต้นอันนั้น ต้นอะไรนะต้นตำแยใช่ไหมช่าง
โอ้ยเกินหมักตรงแง่คักๆนี่นะ
อืม อืม
เออไอ้ทั้งแซ่บทั้งคัน
ตรง ตรงนี้นะน้องใส่รากมันลงไปตามริมรั้วนี่ เนี่ยริมรั้วเราเนี่ยมันจะขึ้นตลอดเพราะรากมันอยู่ตรงนี้ไง ต้น หมากเรียกอะไรนะ หมากหมากไม่ใช่หมากตำแยหมากพี่พวนโอ้หมากอะไรเฮ้ย
ไหน
เรียกภาษาไทยนะ
ตัวไหนมาพี่เพื่อนบอก
ไม่ไม่หมากตำแยนะ
อ๋อหมามุ้ย
หมามุ้ย
หมามุ้ยหมามุ้ย
ต้นหมามุ้ยนะคะ
นี่
หมามุ้ย
แต่ตัวนี้เป็นผักนะจริงๆนี่
ฮะ
ผักใช่นี่
ผักอะไรอ่ะ
เอาไปลวกกินกับ แจ่วกับป่นกับ
เออไม่จะกินหรอกเอาล้างมันลงไปหมดเลยไม่มีใครลงไปเก็บกินหรอกมันขึ้นเป็นเครือ ขึ้นมาติดบ้านเอามันออกหมดเลย
แต่มันเป็นผักนะ
เอออันต้นมะขุ่งเขาอย่าไปโดนเด้อต้นมะขุ่ง
ต้นมังหุง
ข้างหลังนน นนข้างหลังนน ต้นมะขุ่งนะโอเคนะ
โอเคเดี๋ยวจะซีให้เลย
อืมเพราะว่าพี่เพิ่งไปส่งผ้ามา วิ่งไปส่งของให้เขา โอเค อืม อืมพูดหน่อยแกลึกๆพูดน่ะต้นแกพูด พูด เออ นั่นแหละ อืมเป็นปุ๋ยเลยอะดอกมันขี้เป็นปุ๋ย โอ้ เรียบสวยนะคะเดี๋ยวเราจะ บรรจุ อิงอิงอ่องอ่องเข้ามาเหมือนเดิมนะคะเมื่อปูน
อื่นผู้ใดจะเผาเข้านะ
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้สวยงามเรียบร้อยค่ะ โอ้ เรียบสวยนะคะเดี๋ยวเราจะ บรรจุ อิงอิงอ่องอ่องเข้ามาเหมือนเดิมนะคะเมื่อปูน
อื่นผู้ใดจะเผาเข้านะ
เรียบร้อยนะคะ มาวันนี้เนาะก็ได้ทำหลายอย่างเลยค่ะก็เลยแล้วตุ๊กตาขึ้นหน้าบ้านด้วยนะคะนี่ตุ๊กตาถุงเงินถุงทองไหลมาเทมาเนาะ ช่างก็ทำให้วันนี้นะคะเนาะ ทำเรียบร้อยแล้วก็ท่านบนก็ติดอ่ะนะ ติดอ่าอะไรนะจานดาวเทียมเนาะจานดาวเทียมเล็กค่ะเหมาะสำหรับอยู่ในห้องวรดาคนเดียวเนาะเพราะว่าในห้องข้างนอกก็มีแล้วในห้อง อ่าลูกก็มีแล้วแต่เอาเข้าห้องตัวเองเพราะว่าเมื่อก่อนใช้สายธรรมดามันไม่ค่อยชัดนะคะทุกเงินทุกทองร่ำรวยนะคะ แล้วก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะในคลิปของเราทำงานวันนี้นะคะอันนี้ปู่พญานาคนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะคะขอบคุณค่ะ